สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานดอกนี้นะคะ ดอกนี้แม่ฟ้าใสจะให้ชื่อว่าดอกยอดกมลค่ะ เพิ่งคิดดอกเสร็จเมื่อคืนเลย สดๆร้อนๆ แต่ไม่รู้ว่าแบบจะไปซ้ำของคุณครูท่านไหนบ้างไหมหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะทำไม่ยากค่ะ มีแค่3ขั้นตอน 4ขั้นตอนในการทำกลีบไม่ซับซ้อนมากง่ายๆค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะตัดริบบิ้นที่ความยาว 70 เซนติเมตร พับให้เหลือปลายประมาณ 3 เซน แล้วเราก็จะพับพลิกกลับด้าน ให้ด้านยาวของริบบิ้นอยู่ข้างบนนะคะ เราจะเริ่มที่ฐานสีกันก่อนเลย สำหรับเกสรที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้เกสรดอกบัวนะคะ ให้เพื่อนทำตามในคลิป ได้เลยค่ะ เราจะทำช้าๆ วันนี้เราจะทำช้าๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราจะพลิกตะแคงข้าง ทำเป็นลูกส้มกันก่อนเลย เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน เราจะทำ ลูกส้มกันนะคะ พอให้เพื่อนๆจับริบบิ้นให้ไปทางเดียวกัน ได้ครบแล้วให้จับขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วพาด ข้ามสามเส้นแบบนี้ ก็พาด ไล่ไปเลย ทีละเส้น ทีนี้พอเหลือสามเส้นให้เพื่อนๆสอดไล่ไปเลย แล้วก็ให้ดึงให้กระชับเสร็จแล้วพลิกกลับด้าน ให้เพื่อน สอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอด ตามแนวข้ามสามเส้น แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงไปด้วย เสร็จทุกเส้นแล้วเราจะดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน อันนี้เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกบัวกัน ให้เพื่อนหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็บิด ใช้นิ้วโป้งกด ให้ เส้น ทะแยงกันแบบนี้ แล้วฝั่งอีกข้างบนก็บิดลงมา แล้วก็สอด เข้าในช่องข้าง ก็จะได้ แบบนี้ เราก็จะทำเส้นต่อไปเหมือนกัน ให้เพื่อนๆบิดใช้หัว แม่มือกดไว้ตรงนี้ แล้วก็สอด เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกัน บิดให้เส้นทะแยงกัน แล้วก็สอด เส้นสุดท้าย พับเหมือนเดิม เสร็จแล้ว เราก็จะได้เกสรดอกบัวสวยๆแบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้าน แล้วสอดเก็บริบบิ้น สอดเหมือนทำลูกโซ่เลยค่ะ สอดตามแนวข้างฝาเส้น เสร็จแล้ว เราจะตัดริบบิ้น เราจะตัดให้เหลือปลายนิดนึงนะคะ เราจะไม่ตัดให้สั้นมาก เสร็จแล้ว เราจะสอดริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะใช้เนื้อทรายสีเขียว แล้วก็กากเพชรสีโอรส เราจะสอดริบบิ้นสีเขียวเข้าไปก่อน หรือเราจะประกบคู่กันไปแบบนี้เลยก็ได้ ให้ริบบิ้นเนื้อทรายไว้ข้างนอกนะคะ ให้กากเพชร ไม่ใช่ให้กากเพชรอยู่ข้างนอก ให้เนื้อทรายอยู่ข้างในแบบนี้ เราก็จะประกบคู่กันแบบนี้แล้วสอดทีละคู่แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกขึ้นมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกลีบกัน ให้เพื่อนทำเหมือนกลีบดอกบัวชั้นนี้เลยนะคะ บีบแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับลงมาแล้วสอดเข้าช่องข้างแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำวนไปเลย เหรียญโปรยทานรูปแบบนี้ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำใส่เหรียญทีหลังได้ ใช้เป็นไม้เสียบธนบัตรได้ ทำเป็นเหรียญโปรยทานได้เหมือนกัน รูปแบบง่ายไม่ยากมาก มีแค่3ขั้นตอนก็เสร็จแล้ว กลีบไม่เยอะด้วยค่ะ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกันนะคะ ให้เพื่อนๆยกริบบิ้นคู่นี้ขึ้นก่อน เพื่อจะได้ทำการสอดได้ง่ายขึ้นนะคะ จับขึ้นแบบนี้ เอา ผิดช่อง ให้ยกขึ้นแบบนี้ แล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ แล้วก็ข้ามไปหนึ่งเส้น แล้วก็สอดแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไล่วนไปทางซ้ายนะคะ ให้เพื่อนสอดขึ้นตรงนี้ หยิบริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็โค้งลงมาให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย เราจะได้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะทำวนไปจนครบทุกเส้น แบบนี้ ก่อนเราจะสอดเราจะดึงเส้นข้างบนลงมานิดนึงนะคะ เพื่อดึงให้กลีบด้านบนกระชับขึ้น เราจะไม่ดึงเยอะนะคะ เราจะดึงแค่นิดนึง พอเสร็จแล้ว สำหรับเส้นสุดท้าย เราก็จะยกกลับลงมาแบบนี้เลย แล้วเราก็จะสอดเข้าไป เราก็จะดึงลงมา เห็นไหมคะ สวยมากเลย ง่ายๆ สวยงาม เราก็จะดึง ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ต้องดึงแรงมาก จัดทรงนิดหน่อยพอ เรียบร้อยแล้วค่ะ กลีบชั้นที่สองของเรา หลังจากนั้นเราจะทำการสอดกลีบริบบิ้นเข้าไปอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะ ดึงขึ้นไป ช่องนี้ สอดเก็บเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาแบบนี้ อุ้ยสวยนะคะ จะว่าไป สีสวยละมุนมากเลย แล้วเราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกัน สำหรับกลีบชั้นต่อไปนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นตรงๆแบบนี้ แล้วบิดริบบิ้นมาแบบนี้ แล้วบิดลงแบบนี้แล้วสอดเข้ารูนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงลงมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำวนแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำวนไปเลย นี้เราจะสอดเข้าไปกึ่งกลางระหว่างกลีบ นี่นะคะ เพื่อจะให้มาโผล่ออกข้างๆแบบนี้ โอเค ทำวนทางนี้ก็ได้นะคะ วนทางฝั่งนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัด เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จับกลีบไปด้วยนะคะ เส้นสุดท้าย จะสอดยากนิดนึงนะคะ หลังจากเราสอดเก็บครบทุกเส้นแล้วเราจะมาดู แล้วเราจะค่อยๆดึง ให้กลีบเท่ากันทุกกลีบนะคะ ให้กลีบตั้งสวย หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้าน เราก็จะตัดริบบิ้นเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆตัดริบบิ้นที่ความยาวแค่ประมาณ 35 เซนก็ได้นะคะ อันนี้ตัดยาวเผื่อไปหน่อยนึง เราก็เก็บริบบิ้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะติดกากเพชร ติดเพชรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ชิ้นงานของเราดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่ของเรา สวยงาม ทำง่ายๆ ไม่ยาก